สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ครับผมน้าไก่ฮะ มาอยู่ที่ท่าเรือทุ่งโป่งครับ มาหากุศลาดไปกินสักตัวสองตัวครับผม ก็ตอนนี้ก็ประมาณเวลาก็ประมาณสัก หกโมงสิบกว่านาทีครับ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ลมแรงมากฮะ โอ้หนาวมากครับเช้านี้ ก็ เดี๋ยวขอลุ้น ตามหาปลากุศลาสักตัวสองตัวก่อนครับไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า โอเคครับผม ขอลุยก่อนครับ ลุยกันเลยครับผม เอ้ย หนาวแล้ววะ โอเคตีได้ฮะ หมายแรกก็ไปแล้วครับผม เจอหรือเปล่า ไม่รู้จะเจอหิน ไม่ได้มานานแล้วครับหมายนี้ อืม เจอหินเลยหมายแรกก็เจอหินขาดครับ โอ้ หนาวซะด้วยครับขาดซะแล้วครับผม เอ้ย ยังอยู่ครับยังดีที่ กิบ ก็สายหน้ายังอยู่ ใส่เหยื่อใหม่ครับโอเคครับเอาใหม่ครับผม กีสังเวยเหยื่อไปแล้วตัวหนึ่ง ยังไม่เจอปลาครับตีไม้แรกก็ติดซะแล้ว แย่อยู่ แย่อยู่ครับ ไม่รู้จะ work หรือเปล่า ลื่น จะ work หรือเปล่าครับคุณผู้ชม ลองดูอีกไม้สองไม้ครับ ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ เจอกุศลาสักตัวไหมครับ สักตัวหนึ่งครับผม ไม่รู้จะยังอยู่หรือเปล่ากุศลาผมเลี้ยงไว้ อ่า โชว์หน่อยลูก น้ำลมไปคนละทิศคนละทางกันครับวันนี้ เจอตัวครับ เจอตัวครับผม เฮ้ยหนาวหนาวหนาว ยังไม่เจอเลยครับ
ตีอะไรครับผม
ตีปลาครับผม
ตีเหยื่ออะไรพี่
เหยื่อปลักครับ ยังไม่เจอครับยังไม่เจอ
ต้องเอาแล้วนะไอ้ป๊อตอะเนาะพี่
ครับ ไม่รู้ครับผม เอาแล้วครับมาแล้วครับหนึ่งตัวครับผม โดนแล้วครับกุดน้อยครับอือใสสวยครับ ใสสวยครับคุณผู้ชม เอ้ยไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย อืม โอเคครับผมแต้มแรกครับ
มันจะกินเร็วแหละถ้ามันกินอ่ะ
ครับผม ปล่อยแล้วนะครับคุณผู้ชม ปล่อยแล้วครับน่ารักมากตัวนี้
ช่วงนี้มันอาละวาดเปล่ากุตลาด
<laughs> อาละวาดหมดถ้ามันมีตัวมันกัดครับนะ มีตัวแล้วก็กัดครับ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะกัดนั่นแหละ มันหิวมันก็กัดครับ
พี่กล้าตีปักเล็งนะแม่ง ผมเคยมาเสียไปเยอะไม่กล้า
<laughs>
ไม่กล้า
เมื่อกี้ก็เสียไปแล้วตัวหนึ่ง เสียไปแล้วตัวหนึ่งก็เลยแบบ
ซื้อที่ถูกๆมาตีเลยผม
เออประมาณนั้นแหละครับตัวละยี่สิบกว่าบาทอืม
ตัวละสิบบาทที่ผม
ตัวประมาณนั้นแหละครับ ผมก็ใช้ประมาณนั้นแหละ หนึ่งแต้มครับ
การลง
เช้านี้ ดีอยู่มั้งครับผมก็ไม่เคยตีครับผม นึกว่าจะไม่เจอครับผม นึกว่าจะไม่เจอน้องกุดซะแล้วเช้านี้ เจอจนได้ครับ หนาวครับผม อากาศหนาวมาก
เคยเจอมีไซส์ก็แบบ เคยเจอมีไซส์แบบแบบ
เคยอยู่ครับ โอ้ยหกโมงครึ่งแล้วย้ายครับผมรีบหาครับ เอาอีกแล้วตัวนี้ตัวนี้ฮะตัวกดหนักเลยครับตัวนี้ โอ้โหครับตัวที่สองครับ ว้า ไซส์สวยนะเนี่ยโอ้ยไซส์กำลังกินเลยครับคุณผู้ชม โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหไซส์กำลังน่ากินเลยครับคุณผู้ชม มีถุงมาใส่ไหมครับนะ ผมว่าต้องเก็บละ หลายตัวละ นี่ครับคุณผู้ชม ไซส์กำลังกินนะเนี่ยไซส์เนี้ยปกติแล้วผมก็ ก็เก็บไซส์นี้แหละครับผมว่ามันน่ากินดีฮะ เฮ้ย มาสองตัวแล้วต้องเก็บหน่อยแล้ว มีเออ ไอ้เชี่ย ตายแล้วกู อือหือ เออเล่นผมซะแล้วครับ กุดมีถุงไหมครับนะ อ๋อถุงใหญ่จังเลย เอ
ช่อง้ไหนเนี่ยพี่
ย ฮะ
ช่องไหนเนี่ย
อ๋อผม ช่อง ตกปลาครับ โอเคครับผมลุยต่อครับ เจอสองตัวครับเช้านี้โอ้รู้สึกดีจังเลย ไม่ได้เจอไม่ได้มานานครับคุณผู้ชม ผมไม่ได้มาที่ผมไม่ได้มาหมายนี้นานมากครับ ก็สักประมาณเดือนเกือบสองเดือนครับ เกือบสองเดือนครับที่ผมไม่ได้มาที่นี่ฮะ ก็ ยังเหมือนเดิมครับผมทุ่งโปรงของเรา ยังมีปลาอะไรให้ตก มีปลาให้ตกเรื่อยๆครับ ไม่ขี้เหร่นะ แล้วก็ ผมมาถึงมันก็มาทักทายกันเลย โอ้เยี่ยมครับ แบบนี้เยี่ยมครับผม อืม ดูให้ลุ้นอีกตัวจะได้อีกตัวไหม จะได้ปลากินอีกตัวไหม ลองตีไปทางนี้ดูฮะ ว้าว พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับผม พระอาทิตย์กำลังขึ้น น้ำกำลังดันขึ้นครับ มาเห็นครับผม โอ้โห โดนไม่หนักก็สะกิดสะกิดออกมันก็ออกครับ โดนหินหรือเปล่า เงียบครับผม เงียบละเงียบละ เดินเลาะๆไปเรื่อยครับผม เดินเลาะๆไปอีกสักพักหนึ่งครับ น้ำกำลังดันขึ้นนะ ผมแต่ถ้าตกปลากุดสลาดเนี่ยผมชอบน้ำลงมากกว่าครับลองดูร่องนี้ครับผมคุณผู้ชม ลมเงียบครับร่องนี้ มาน่ามีตัวนะ ผมว่ามันน่าจะมีตัวนะ ปลาออกหากิน เจอไหมครับ จะเจอไหมครับคุณผู้ชม เจอไหมครับคุณผู้ชม ลองตีดูครับ สงสัยต้องย้ายแล้วครับ ลองเหลี่ยมนี้ดูครับ ตรงนี้มันก็ขุ่นนะแต่ว่าเอาเถอะ มีที่ตี อืม อืมขาดซะเนาะ ขาดซะเนาะ อือหือ อือ เกมฮะกับ ผมอะผมแลกกับปลาสองตัว ย้ายฮะหนีดีกว่าฮะ กลับ หมดเวลาสนุกละ